เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ มาใครจะเอาเลขธูปมาเร็วๆ จีนบ่าย 3360 เบิ้ลดีแท้พี่น้อง คนละ 3 แชร์ เดี๋ยวนะครับ รอเลขธูป เดี๋ยวเราไปห้าง เดี๋ยวออจะให้ตัววิ่ง ใครที่อยู่นะครับ เราไปลุ้นด้วยกันเลย วันนี้ไลฟ์สดยาวๆ นะครับ ไลฟ์สดยาวๆ เลย เดี๋ยวออจะให้ตัววิ่งสายห้างนะครับ สายห้างนะ เอาไปนำเลยพี่น้อง เลขธูปปู่รอแป๊บหนึ่งนะครับ คนละ 3 แชร์มา เข้ามาเร็วๆ ใครออกไปก่อนไม่ได้นะครับทุกท่านนะ จีนบ่าย นิเคเรานะครับทุกท่านนะ นิเคเช้าแตก 3 ตัว จีนก็แตก 3 ตัวนะครับ เหลือวี เหลือวี รอสมาชิกนะครับทุกท่านนะ 33 เข้ามากันหรือยังครับทุกท่านนะ รอเอาเลขธูปนะครับ ใครไปก่อนไม่ได้เด้อ คนละ 3 แชร์ พี่นุ่นว่าเหลือวี เราฟันไป32 32นะครับวิ่ง3กับ2นะ32นะครับ3ที่เป็นคู่มันจะเป็นเม็ดเดียวนะครับทุกท่านนะมันออก33นะ ใครวิ่งรูด3ก็ได้นะครับทุกท่านนะรอบบ่ายใครเล่น8นะครับเด้งทั้งวีเด้งทั้งปกตินะครับ มาใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับทุกท่านนะ มีคนอยู่บนนี้พี่น้อง มีใครอยู่บ้างครับมีใครอยู่บ้าง เน็ตมันกระตุกไหมครับทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับทุกท่านนะ ใครเข้ามาแล้วรอ นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วรอเลขธูปปู่นะครับ รอเลขธูปปู่นะครับทุกท่านนะ มาครับมาเร็วๆรอสมาชิกนะครับ100แชร์100ท่านเข้ามาเร็วๆ เอามือนี้คือเป็นฮอนๆครับพี่น้อง สายห้างนะครับสายห้างนะเดี๋ยวอจะบอกนะครับสายวิ่งรูดนะครับเข้ามาเร็วๆ100แชร์100ท่านนะ ก็เด็ดเด้อไอ้สาธุสาธุครับคอยแจก3ตัวนะครับเด้อ ฮานอยนะครับ สวัสดีครับพี่เอื้อเฟื้อสวัสดีทุกท่านครับมาเข้ามาเร็วๆขอ100แชร์100ท่านผู้ฮอนแต่พี่น้องมื้อนี้ ฝนสิตกบ่ตกฝนตกย่ำหนาวเนาะ <laughs> 100แชร์100ท่านมาเข้ามาเร็วๆขอ100ท่านเดี๋ยวเราไปเลยนะครับทุกท่านนะ ใครจะเอาฮานอยวันนี้นะครับ เข้าใจใครจะไปนะครับเพื่อนนะมาเร็วๆเร็วๆ20แชร์นะครับ20แชร์นะครับ อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มารินีนะครับเพื่อนนะสวัสดีครับ มาเร็วๆมาเร็วๆ21แชร์เดี๋ยวรอแชร์ก่อนนะครับขอ100แชร์แป๊บนึงนะครับเพื่อนนะ มาใครจะเอาเร็วๆเลขธูปปู่นะครับ สวัสดีพี่อุษาสวัสดีครับมาเร็วๆ มาอย่าเพิ่งไปนะครับเพื่อนนะ อย่าเพิ่งออกไปนะ รอธูปปู่นะครับตอนนี้ธูปปู่ขึ้นมาเลขแรก เลขหาครับพี่น้อง เลข5นะครับเพื่อนนะ รอไปเล่นห้างนะครับ เอาไปเล่นห้างนะครับเพื่อนนะ ใครไปก่อนไม่ได้นะครับไลฟ์เสร็จลบทันที ลบเลยครับพี่น้องเพจมันอันตรายครับพี่น้องเดี๋ยวเพจโดนบล็อก ใครอยู่รอได้ก็อยู่นะครับ ตอนนี้ ไปแล้วนะครับเพื่อนนะ เลข5มาแล้วนะครับ กี่คนแล้วกี่คนแล้วเร็วๆเข้ามา100แชร์100ท่านเดี๋ยวเอาให้ ฮานอยนะครับเดี๋ยวเอาให้ฮานอยนะครับทุกท่านนะใครจะไปฮานอย ลาวพัฒนานะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรอในห้องวีได้เลย นะครับ ลาวพัฒนานะ ขอ100ท่านเร็วๆขอ100ท่านเข้ามาเร็วๆทุกท่าน ตอนนี้29แชร์นะครับขอบพระคุณมากครับ ไปใส่มือแล้วพี่น้อง มีกันอยู่หาคนนี่บ่ ไม่เป็นไรครับใครที่อยู่ทันก็ทันนะครับเพื่อนนะใครที่ จะเอานะครับอยู่ติดตามนะครับเพื่อนนะแป๊บหนึ่งนะรอเลขธูปนะครับรอเลขธูปนะครับ ใครไม่เอาไม่เป็นไรนะครับ ใครไม่เอาไม่เป็นไรนะครับเพื่อนนะ ใครที่อยู่ก็รอเอา นะครับ จะคนแล้วนี่พี่น้อง หน้าจอ5คน อีกเครื่อง12คน เป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ ใครที่อยู่ในนี้กด1ขึ้นมาหน่อยเร็วๆมันสิตัดบ่เน็ต กีฬาอีหลีครับพี่น้อง นะครับรอเลขธูปปู่นะครับเพื่อนนะรอเลขธูปปู่นะเอาฮานอยไปด้วยนะครับเพื่อนนะ พี่นกน้อยขอบพระคุณมากครับ เห็นอยู่ในนี้นะครับเห็นอยู่ในนี้นะอยู่ในนี้ไม่เห็นเลยนะ พี่เอื้อเฟื้อขอบพระคุณครับพี่อุษาขอบพระคุณครับกด1ให้ออนหน่อยเร็วเดี๋ยวมันสิตัดครับพี่น้องเดี๋ยวสิไล่บ่เซ็ตได้นี่ ไล่บ่เซ็ตได้นี่ มาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ50ท่าน100ท่านเข้ามาเร็วๆ ใครจะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเข้าห้องวีกันเลย เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่ง ธูปใกล้สิหมดแล้วครับพี่น้อง หน้าจออนิ่งนะครับว่า มันไม่เห็นอะไรเลยนะครับขึ้นอยู่10คนในเครื่องนี้นะครับแต่เครื่องนี้มันไม่เห็น นะครับแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านนะ เราให้เสร็จเราลบเลยนะครับเอา ให้เฉพาะท่านที่อยู่นะครับทุกท่านนะท่านที่ศรัทธา จริงๆนะครับ ใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร นะครับใครไม่เอาไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวนะครับตัวที่2มาแล้วครับเดี๋ยวตัวเหลือตัวสุดท้ายนะครับ <coughs> เหลือตัวสุดท้ายนะครับ เหลือตัวสุดท้ายท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามเพจกดติดตามหน้าเพจนะครับผม ให้กดติดตามหน้าเพจนะครับ คนละ3แชร์ หน้าจอทำไมไม่ขึ้นเนาะ น่าจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเน็ต คนละ3แชร์นะครับ เน็ตเพจเราเหมือนโดนปิดกั้นนะพวกกันนะ เหมือนโดนปิดกั้นนะครับแชร์ไม่ขึ้น แชร์ไม่ขึ้น คนดูไม่ขึ้น นะครับคนดูไม่ขึ้นไม่เห็นเลยนะครับพวกท่านนะ มาครับ ใครจะเอาใครที่เห็น นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู ใครจะเอาเลขธูปนะครับพวกท่านนะ วันนี้เลขธูปนะครับพวกท่านนะ9กับ6ก็ตัวเดียวกันนะครับเบิ่งตัวนี้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ดูเอานะครับใครมาทันก็ทันนะครับพวกท่านนะ ใครเข้ามาเอา นะครับ ใครเข้ามาเอาก็ขอให้ปังๆนะครับเลขธูปปู่วันนี้นะครับพวกท่านนะ เลขธูปปู่วันนี้นะครับ สายด่วนฮานอยนะครับผม สายด่วนฮานอยวันนี้นะครับวันที่24ธันวานะครับสายด่วนฮานอย นะครับ พี่นกน้อยบอกว่า526เลขสวยนะครับ526 562 592นะครับเพื่อนนะ6595นะครับ92นะครับอย่าลืมกลับหัวเด้อ นะ อย่าลืมกลับหัวนะครับเพื่อนนะเอาไปเล่นห้างนะครับเอาไปเล่นห้างเด้อ ธูปปู่นะครับเพื่อนนะ ตัวนี้จะเป็นสายด่วนนะครับจะเป็นสายด่วน เลขสวยเนาะ เม็ดเดียวของเราวันนี้นะครับฮานอยนะครับฮานอยให้ไปเลยนะครับเพื่อนนะ ติดไว้5 บาท 10 บาทนะครับติดไว้5 บาท 10 บาทนะครับผม ติดไว้5 บาท 10 บาทนะครับฮานอย อย่าลืมเข้าห้องวีนะครับเข้าห้องวีเดี๋ยวเอาพาเข้านะครับเพื่อนนะ คนเบิ่งมีอยู่สำนีครับพี่น้อง ไลฟ์สดบ่มีคนเบิ่งอาชีคานี่กันเนาะ ไม่มีคนดู เราจะหยุดให้แนวทางสักเดือนหนึ่ง เนาะพี่น้อง ให้เข้าไปเอาอยู่ในห้อง V อย่างเดียว ใครอยากได้นะครับ รอฟังข่าวนะครับ แนวทางให้เข้าไปเอาอยู่ในห้อง V1 นะครับ ใครที่อยู่ในห้อง V1 ดีใจด้วยนะเพื่อนกันนะ ให้เข้าไปเอาอยู่ในห้อง V1 เลย นะครับ เมื่อยคือกันแน่นอนพี่น้องไลฟ์สดแล้วบ่มีคนเบิ่งบางที เฮ็ดหวยมาเมิดมื้อครับพี่น้องยามเฮาไลฟ์สด บ่มีคนเบิ่ง เนาะ นี่นะครับจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับเข้าห้อง V1 นะใครที่จะไปเอา นะครับไม่แน่นะครับ อาจจะมีเฉพาะอยู่ในห้องนี้นะครับผม ในห้อง V1 นะครับใครที่จะตามไม่ตามไม่เป็นไรนะครับเป็นแนวทาง นะครับผมเป็นแนวทางวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับใครที่เข้ามาวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีออก็จะไลฟ์ทุกวันนั่นแหละครับทุกท่านนะ ใครที่ติดตามก็มาเอาอยู่หน้าไลฟ์สดแล้วกันนะครับทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ จิ้มลิงก์เข้าไปเข้าห้อง V1 นะครับผมเข้าห้อง V1 ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้นะ อย่าลืมเข้าห้อง V นะครับมีที่ให้แทงนะครับมีที่ให้แทงบาทละ96นะครับผม บาทละ96ตอนนี้อไม่รู้เรื่องเลยนะทุกท่านนะหน้าจอตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลย โมโหว่ามีผู้ใด ไม่รู้ว่ามีใครมีกี่คนนะทุกท่านนะเพราะว่ามันไม่รู้เน็ตมันเป็นอะไร ไม่เป็นไรครับใครที่เข้ามาก็ขอให้ปังๆนะครับ <coughs> ใครที่เข้ามาวันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เข้ามาเปิดโชคเปิดลาภครับพี่น้องใครบอกเขามากกับบ่ถือละเลข เขามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้ถูก3ตัวนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ